สายไฟร่วงช็อตคนตาย 4 วันยังไม่เก็บ วันที่ 10 มีนาคม 2568 ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี ว่ามีสายไฟฟ้า สายสื่อสารห้อยระยงระยางกองอยู่บนทางเดินเท้า เกรงว่าชาวบ้านที่ใช้ทางเดินเท้าจะไม่ได้รับความปลอดภัย เพราะเมื่อ 4 วันก่อนได้มีคนถูกไฟช็อตเสียชีวิตมาแล้ว บริเวณถนนพหลโยธินสายเก่า โซนศาลเจ้าพ่อหนองแคเก่าตำบลหนองแคอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี ผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปที่เกิดเหตุ พบเสาไฟฟ้ามีสายไฟและสายสื่อสารพันกันเป็นจำนวนมาก และห้อยลงมากอง พาดผ่านทางเดินเป็นทางยาว บางสายถูกปอกเปลือกจนเห็นสายทองแดง และมีรอยไหม้ปอกยางห่อหุ้มสายไฟ ซึ่งไม่ทราบว่ามีกระแสไฟอยู่หรือไม่ บางก็ถูกตัดกองอยู่ริมถนนข้างทางฟุตบาท ทั้งนี้บริเวณที่เกิดเหตุ ไฟฟ้าช็อตชาวบ้านเสียชีวิต ยังพบว่ายังไม่ได้รับการแก้ไขแต่อย่างใด ยังมีรอยไหม้สีดำอยู่ สายไฟที่ห้อยระยงระยางก็ยังอยู่ ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา มีคนมาแกะสายเคเบิลสายทองแดง ถูกไฟช็อตตายคาที่มาแล้ว ถ้าปล่อยไว้แบบนี้เกรงว่าจะเกิดอันตรายอีก ผู้ดูแลกลุ่มหนองแคมีดีเล่าว่านายกเทศบาลตำบลหนองแค และเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ โดยทางการไฟฟ้ารับปากว่าจะเก็บให้ไม่เกิน 14 วัน แต่ชาวบ้านกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ เนื่องจากไม่รู้ว่ามีกระแสไฟฟ้าอยู่หรือเปล่า ส่วนสาเหตุที่ทำให้สายไฟ และสายสื่อสารดูต่ำกว่าฟุตบาทนั้น เนื่องจากมีการก่อสร้างถนนที่ยกสูงขึ้นมาเกือบ 2 เมตร จึงทำให้สายไฟต่ำใกล้ถนน ส่วนสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตทางการไฟฟ้าได้ประสานไปก็ยังไม่มีการดำเนินแก้ไข ซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นของค่ายไหนบ้าง ที่น่าเป็นห่วงคือประชาชนและเด็กนักเรียนที่ใช้เส้นทางนี้เกรงว่าจะเป็นอันตราย จะอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินแก้ไขให้เสร็จโดยเร็ว จบข่าว สวัสดีครับ